เผยโฉมที่ปรึกษาคนสำคัญพีชานนท์ร้องไห้โทรหาคนนี้ในวันที่แพทไล่ที่แท้ดาราดัง เพิ่งสร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการบันเทิงกับการเลิกกัน หก ชั่วโมงของแพทณปภากับแฟนเด็กรุ่นน้องอย่างพีชานนท์ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ล่าสุดสาวแพทก็ได้มาเยือนรายการรถวิวา อี พี ที่ สิบเก้า ของแจ๊สชวนชื่นและแจงปุณสา เล่าจุดเริ่มต้นตอนเจอหนุ่มพี โดยเผยว่าเจอจากรายการทรงเอ ไอนี่มาสักแต่มีความรู้และตลก เลยทักหาใน ไอ จี ก็ ดี เอ็ม ไป ถามไถ่ว่ามารายการได้ไหม เธออยู่ไหน บอกอยู่ภูเก็ต คุยไปคุยมา เอ๊ะ น่ารักดี ไปส่องใน ไอ จี ก็ทรงมันดีคุยไปสักพักก็เลยถามเรื่องอายุ ตอนนั้น ยี่สิบ กว่าๆ นั่งนับก็อายุห่างกัน สิบสี่ ปี เลยส่งไม้ต่อให้นับ น้องรักหามาให้ สองสาม คน มึงเอาคนนี้ไป แต่ก็ติดรูปเราไปสักหน่อย ส่งรูปนับไปและก็มีรูปตัวเองใส่บิกินี่ เรามันเสือไม่ทิ้งลายอยู่แล้ว สรุปเขาชอบแบบเรา แต่ก็คิดว่าไม่จริงจังหรอก อายุห่างกันตั้ง สิบสี่ ปีอะ ไม่ได้หรอก แต่นี่ก็ปามาสองปีเฉยทั้งนี้แพทก็เผยด้วยว่าเคยคิดจะเลิกตั้งแต่ สี่ เดือนแรกเลย แจ๊สเสริมอีกว่าอยู่ๆก็ไล่มันเหรอ แพทก็อธิบายว่าจูนกันไม่ได้ไง แพทไม่ได้จูนกับเขานะ อันนี้พูดเลยแพทเห็นแก่ตัวมากๆ แพทไม่ได้จะไปจูน มันอะยังจูนกับแพทไม่ได้ ก็เลยพูดว่าออกไปเลย พีก็ร้องไห้ โทรหาพี่แจ๊สไง ก็ยังอยู่ไม่ไปแจ๊สเล่าอีกว่าพี่บอกมันว่าถ้ามึงยังรักแพทอยู่มึงไปเลย มันจะด่าจะว่ามึง มึงก็ทำอย่างที่ใจมึงคิดอะ จะว่ามึงหน้าด้าน แต่มึงก็ทำอย่างที่ใจมึงคิดอะ แพทเผยต่อว่ามันไม่ไป บางคนตื้อที่จะอยู่แต่ทำตัวแย่ๆ แต่อันนี้คือเขาปรับตัวแบบอยู่ไปเลย เพราะว่าแพทเป็นคนที่มีเวลาชัดเจน แพทมีลูก มีการรับผิดชอบที่เยอะ จะให้แพทต้องพูดอยู่ทุกอย่างไม่ได้ เขาต้องดูแล้วเก็บรายละเอียด แล้วเขาก็ปรับ ทำให้ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันมาจะสองปี วันแรกเขาเป็นยังไง วันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง